โอ้โห อัปเดตรถเข้าใหม่กับจ่าเข้มครับผมนี่ไททันออนิวไอหน้าหล่อนะครับผ่อน 7,800 ตลอดสัญญาคันนี้ 2.5 GLX นะปี 2019.20 นะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ แบบนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะ เครื่องยนต์ไม่ได้ modify อะไรนะฮะ ใส่แค่ล้อแม็กอย่างเดียวนะครับนะ แล้วก็คันนี้ไมล์น้อยแค่ 28,000 โอ้โหนอนป้ายแดงครับ นะฮะ นี่ครับ โอ้โห 28,100 กว่ากิโล เกียร์ธรรมดานะครับ แอร์แบ็ก2ลูกเบาะผ้ากำมะหยี่ cab เปิดได้ กุญแจรีโมทกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด นะฮะ น็อตประตูต่างๆ เดิมหมดเลยครับ พี่น้องจ๋านะครับนี่เลย นะกระจกนี่ไฟฟ้านะครับ พับได้หมดเลย โอ้โห ด้านท้ายนะครับก็มีริ้วรอยการขีดข่วนบ้างเป็นธรรมดานะฮะแล้วก็มีค้ำหลบป้ายนะครับนิโตะโอ้โห ของแท้ไม่ไหนไม่รู้นะ <laughs> ไทเทนะครับ ด้านหลังนะครับมีไฟแตกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าคันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับที่จ่าเข้มนำมารีวิวให้นะครับลูกค้าได้รับชมกัน ถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามจ่าเข้มได้นะครับกดแสดงเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจก็ได้นะครับจะจ่าเข้มเอาลิงก์เอาเบอร์โทรฝากไว้ให้ ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนเคี้ยว